สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรระดับอำเภอบ้านเขว้า ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวภัทรวีตั้งใจ ผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอบ้านเขว้า วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรระดับอำเภอบ้านเขว้า เข้ารับการประเมินผลการดำเนินงาน รอบ หก เดือน หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สกรระดับอำเภอบ้านเขว้า วันที่ สองถึงเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวภัทรวีตั้งใจ ผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอบ้านเขว้า มอบหมายให้บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชน อำเภอบ้านเขว้า ดำเนินการจัดกิจกรรม สองถึงเก้า เมษายน สัปดาห์รักการอ่าน มีวัตถุประสงค์เพื่อเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าร่วมกิจกรรมภายในห้องสมุด โดยมีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมนิทรรศการตามรอยเจ้าฟ้านักอ่าน กิจกรรมส่งเสริมพื้นที่น่าอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านบุ๊กทอล์ก กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านประวัติศาสตร์ ภูมิปัญญาท้องถิ่น Telling Story กิจกรรมอ่านทุกที่ ห้องสมุดเคลื่อนที่ กิจกรรมรับสมัครอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านเพิ่มเติม วันที่ สี่ถึงห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวภัทรวีตั้งใจ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอบ้านเขว้า มอบหมายครูสกรระดับอำเภอบ้านเขว้า จัดโครงการอบรมหลักสูตรดิจิทัลเพื่อประชาชน ณ โรงเรียนบ้านเขว้าวิทยายน วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวภัทรวีตั้งใจ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอบ้านเขว้า พร้อมด้วยบุคลากร สกรระดับอำเภอบ้านเขว้า จัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อคัดเลือกคณะกรรมการสถานศึกษา และจัดกิจกรรมสืบสานวัฒนธรรมไทย ประเพณีสงกรานต์ ณ สกรอำเภอบ้านเขว้า วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวภัทรวีตั้งใจ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอบ้านเขว้า และคณะผู้บริหารสถานศึกษา ได้เข้าร่วมโครงการสืบสานวัฒนธรรมไทย ประเพณีสงกรานต์ รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ ทั้งนี้ได้มีดอกเตอร์จรูญศักดิ์ พุฒน้อย อดีตผู้อำนวยการสำนักงานสกรประจำจังหวัดชัยภูมิ เป็นประธานในพิธี รวมถึงแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วม ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยภูมิ วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวภัทรวีตั้งใจ ผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอบ้านเขว้า มอบหมายบุคลากร สกรระดับอำเภอบ้านเขว้า เข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดปทุมวาส อำเภอบ้านเขว้า จังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวภัทรวีตั้งใจ ผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอบ้านเขว้า มอบหมายบุคลากร สกรระดับอำเภอบ้านเขว้า เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิรวรางกูล สิริบูรยราชกุมาร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดปทุมมาวาส อำเภอบ้านเขว้า จังหวัดชัยภูมิ